ไปต่อที่คู่อื่นกันบ้างนะคะก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกสนุกนะ
ครับ
หลายคู่เลย
อืม
ไปดูฝั่งทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์บ้าง
อ่า
อืม
สเปอร์นี่โดนนำก่อนด้วย
ใช่ ใจหายวาบเหมือนกันนะ
โอ้โห
แฟนแฟนสเปอร์นี่น่าจะใจหายวาบเหมือนกันแต่สุดท้ายกลับมาได้ค่ะอืม
อ้อ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเมื่อคืนนี้แดงเดือดเตะสามทุ่มครึ่ง
อืม
และก็มีคู่เชลซีห้าทุ่มครึ่ง
อ่าใช่
แถมสเปอร์กับฟอเรสต์มาเตะเที่ยงคืน
อืม
คือเขาประท้วงการรถไฟ
ใช่
วันจันทร์ก็คือวันนี้
ใช่ มันมีสไตล์อืม
ก็เลยกลายว่าสเปอร์ต้องเลื่อนมาเตะวันอาทิตย์
ใช่ค่ะเราเกือบเตะไม่ได้ด้วยมันมีเหตุ
เออเกือบเตะไม่ได้
มันมีเหตุก่อนเกม คือเกมนี้ค่ะ สุดท้ายเนี่ย สเปอร์เอาชนะฟอเรสต์ไป สามหนึ่ง นะแล้วก็แซงวิลล่าขึ้นมาอยู่อันดับสี่
ครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนโทษโทษสเปอร์นำก่อนสิ
ใช่
ใช่ป่ะแล้วก็โดนคริสวูดตีเสมอ
ใช่ใช่ ใช่ตีเสมอ แล้วก็สุดท้ายมาชนะได้
เออ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
ก็คือก่อนเกมเนี่ยเกือบแข่งไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ คือมีพบผู้เสียชีวิตนะคะ ในบริเวณใกล้กับสนามของท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ไม่เกี่ยวนะ เหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล ไม่ได้เป็นแฟนบอลมามา ฆาตกรรมกันเองไม่ใช่ แต่เขาปิดถนน คือพอเจอเหตุเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเขาเลยปิดถนนตรงนั้น สุดท้ายเนี่ยคนก็เอ้ยกังวลว่าจะแข่งกันหรือเปล่า
อืม
แต่ทางสโมสรก็ออกมายืนยันว่าแข่งกันได้นะคะ ก็แข่งแข่งแข่งกันต่อได้ ไม่มีอะไรเออก็คือเหมือนการแข่งขันก็เริ่มได้ตามปกติ
อืม ครับ
อ่ะแล้วก็เนี่ยด้วยการสเปอร์เองก็ชนะไป สามหนึ่ง
ใช่ครับ
ขึ้น top four นะ
โอ้โห สเปอร์ใช้ เอ่อ คนที่ยิงประตูเป็นกองหลังหมดเลย
ใช่
นะครับ ทั้งฟานเดอร์เฟน
อืม ใช่ ฟานเดอร์เฟนแล้วก็เปโดปาโร
ใช่ เปโดโปโรนี่โหต้นซีซั่นเก่งมาก
ใช่
ตอนที่มาเมืองไทยนะ
นะคะ แล้วก็มีหนึ่งประตูทำเข้าประตูตัวเองนะ มูเรโล
อ่า ใช่
อืม
เอ้ย มีประเด็นดราม่าเรื่องนี้ด้วยนี่ เอ่อ เจมส์เมดิสันน่ะ
อ่า
โห
ใช่
งงมากเลยอันนี้ วี อาร์ ต้อง ต้อง
ต้องต้องจัดการหน่อยเนาะเออ
ต้องตอบคำถามนะครับ
ใช่
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ลองดูนะครับ เจมส์เมดิสันน่ะ
อืม
คืออยู่ดีตัวประกบเขาอะครับ น่าจะเป็นเยสเตะเยเยเยสเอ่ออะไรเยสสักอย่างเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ล่วงไปเนี่ย
อืม
แล้วกลายว่าเขาบอกว่า เฮ้ย ไม่ไปดู วี อาร์ แล้วเนี่ยตุ้ยท้องนะฮะ
Yes ใช่ไหมอืม ตุ้ยท้องไปอย่างนั้นเลยค่ะ
เฮ้ย ผู้ตัดสินก็เห็นนะเนี่ย
คือ จังหวะนั้นเนี่ยนูโน่ที่เป็นกุนซือของ ฟอเรสต์ ออกมาบอกเลยนะคะ ว่าเขาสงสัยมากว่าจังหวะนั้นน่ะคือไซมอนคูเปอร์ค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ผู้ตัดสินค่ะ
ไซมอนฮูเปอร์เป็นกรรมการที่หนึ่งเหรอ
คือ เป็นเขาเรียกทั้งคู่มาเตือน ใช่ ส่วน วี เอ อาร์ ก็คือไม่ได้เข้ามาแทรกแซงการตัดสิน เนี่ยเอาดิ
โอ้โห ชูนิ้วให้เลย จริงๆตัวนี้
เวดิสันจังหวะนี้ต้องใบแดงนะคะ มีคนบอก
ชูนิ้วให้เลยครับ
มีคนบอกว่าต้องใบแดง
ไซมอนฮูเปอร์
โอ้แต่เราคือเอางี้จะใบไม่ใบไม่รู้แต่ควรต้องมีการอะไรบ้างอะเนี่ยซึ่ง วี อาร์ ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงการตัดสิน แล้วก็ทางฝั่งของเอ่อคูเปอร์เองก็เรียกมาตักเตือน
โอ้โห
ซึ่งนูโน่เขามองว่า เฮ้ย มันมันเบาไป
ออกหมัด
คุณจังหวะนี้มันใบแดงได้เลยมันเห็นเลยว่ามันแบบอย่างเงี้ยต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นน่ะ
ผมรู้เลยนะว่าคำกล่าวอ้างของกรรมการเวลาที่ไม่ให้แดงเนี่ยเขาจะมีอะไรถ้าไปคุยกันเองนะมันเบาไปที่เป็นใบแดง
อืม ทำไม อ่า
แต่คือแบบออกหมัดใส่ท้องอ่ะมันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นกิริยามาตรฐานที่มันไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่ว่า
นักบอลมันมาออกหมัดไม่นักมวย
ว่าเออมันเป็นแบบเหมือนกันทำร้ายอ่ะ
โห รอดเฉยอย่างเงี้ย
คุณน็อตบอกถ้าเป็นคาเซโดนใบแดงแล้ว
จริงบางทีมันชอบมีใน mindset ไงว่านักเตะคนนี้มันเล่นแรง
เออ มันมีภาพจำอยู่นะใช่ไหม
ใช่ ถูกไหม
เนี่ยแต่ว่าก็รอด
มันมันมั่วมากนะจังหวะแบบนี้คือมันไม่มีมาตรฐานอะ
อืม นะคะ
อาจจะบอกว่าเบาอ่ะใบเหลืองสิ ใบเหลืองเรียกมาเตือน
คือมีคนถามว่าลงโทษย้อนหลังได้ไหมคะ จังหวะแบบนี้คุณพี่ขี้หนูได้แต่ต้องมีรายงานค่ะ
ได้ ได้แน่นอน
ต้องมี report ถูกปะคือผู้ตัดสินต้อง report ไปว่าแบบมีเหตุการณ์หรืออะไรสักอย่าง
คืออันนี้มันไม่เกี่ยวกับเกมเลย
อืม
การชักศอกการนี้มันคือแค่หงุดหงิดแล้วก็รำคาญแล้วก็ใช่มันคือการเล่นนอกเกมฮะ
อ่ะ ก็เหมือน ใช่นะคะ ซึ่งฝั่งอังเก้บ้างค่ะก็หลังจบเกมหลังจากนี้ได้ชัยชนะเขาบอกว่าเขาชอบมากที่กองหลังยิงประตูได้นะ
ครับ
เรากระตุ้นทุกคนในเรื่องนี้สำหรับนักเตะทุกๆตำแหน่งนะ
<laughs>
อย่างฟานเดอเฟนเองก็กระหายที่จะทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ยิงประตูได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป้าหมายของท็อตแนมฮอตสเปอร์คือติด top four แล้วตอนนี้เข้ามาอยู่ใน top four ละ
อืม
ก็จะพยายามเดินหน้าต่อไปจะไม่หยุดแค่นี้อ่ะ
ในที่สุดก็ตีฐานทัพวิลล่าแตก
เออ
แต่ก็รู้สึกยังเล่นมากกว่าหนึ่งเกมนะ
ค่ะ
แอสตันวิลล่าหล่นไปที่ห้าของตารางนะครับตอนนี้
ใช่ อื ม นะ